เย่เย่เย่การ์นิเย่การ์นิเย่การ์นิเย่ สวัสดีค่ะพบกับ Sakaw อีกแล้วนะคะในช่อง ซีซีดงแคนนะคะวันนี้เราก็มาพร้อมกับ
การ์นิเย่วิตซีจ้า
เย่เย่เย่การ์นิเย่การ์นิเย่การ์นิเย่ โอ้โหร้องได้เพราะกล้าร้องนะคะโอเคทุกคนเคยใช้กันหรือยังตัวนี้นะคะวิซีตัวใหม่ของการ์นิเย่นะคะก็ทำออกมานะคะอาจจะไม่ได้ใหม่ปะหรือเราเพิ่งเจอไม่รู้นะแต่เราไปเจอมาแล้วเราใช้มาได้หนึ่งเดือนนะคะใช้ดีมากเขาจะเป็นวิซีนะคะเพื่อนๆซึ่งเราไปเจอในเซเว่นมาแล้วก็ซื้อแบบมั่วๆมั่วๆตอนนั้นอะแอนโดนเครื่องรีดดาดหน้านะคะก็คือตรงนี้นะคะ อืมนะคะแต่พอใช้ไปหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆก็มันหายไปเลยแล้วก็มีเป็นสิวอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ก็ยังมีรอยอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นรอยใหม่นั่นเองนะคะดีขึ้นมากอันนี้คือหน้าสดนะคะเพิ่งไปล้างหน้ามาให้เพื่อนๆดูแบบว่าไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะคือใช้ตัวนี้ปกติแอนจะเคยใช้วิซีแล้วแต่ว่าใช้แล้วอ่ะมัน แสบหน้าค่ะแต่พอมาลองใช้ของตัวนี้นะคะคือแบบว่าดีมากเวอร์เดี๋ยวเราจะ บีบให้ดูนะคะ มันจะเป็นน้ำขุ่นๆใสๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราทาหน้าเลยดีกว่าใช้ได้ ปกติก็จะบีบแบบนี้นะคะ แอนจะทา สองครั้งนะคะก็คือ เอ่อก่อนนอนอาบน้ำเสร็จแล้วล้างหน้าอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทาก่อนนอนนะคะก็ทาลงไปแบบนี้เลยนะคะ โบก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 ลงไป แบบนี้เลยจ้าแล้วก็ทาคอด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ คือแบบ มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วสิ่งที่ดีของนางนะคะคือนางซึมเร็วมาก จริงๆอันนี้คือแบบว่าเราใช้มาแล้วหนึ่งเดือนแล้วรอยที่แบบโดนเครื่องรีดผมดัดอะค่ะคือมันหายไปเลยอะค่ะคือแบบไม่ได้อวยนะแล้วเขาก็ไม่ได้จ้างด้วยแต่ว่าคือเราอยากบอกว่ามันมันใช้ดีจริงๆนะคะเนี่ยให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นเทียบให้ดูข้างๆนะคะ คือมันหายไปเลยเพื่อนๆดูสิแต่ว่ารอยสิวจะหายยากหน่อยรอยสิวก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะคะ มีนิดนึงนะคะแต่เพื่อนๆดูสิแบบใช้แล้วคือหน้าใสอะ ใสแบบเห็นเส้นเลือดเลยนะคะแล้วแบบว่า มันไม่แสบหน้าที่เราชอบนะคะ อืมเขาบอกว่าลดเลยลดเลือนจุดด่างดำผิวดูใสภายในสามวันนะคะ แต่สามวันลองมาแล้วไม่ผ่านนะคะสามวันก็จะเห็นผลประมาณสัปดาห์ที่สองนะคะสิบสี่วันก็เริ่มแบบเห็นผลแล้ว แต่ที่มันเลิศก็คือแบบว่ามันทาแล้วแบบเราสามารถแบบแต่งหน้าได้เลยนะคะ ทาแบบทาครีมทับลงไปแล้วก็แต่งหน้าได้เลย ดูเพื่อนแห้งแล้ว พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบ วาวๆนิดนึงหน้าฉ่ำๆอะไรอย่างงี้ ก็จะแบบแบบสาวเกาหลีนิดนึงนะคะ แต่นะคะไม่ต้องโฟกัสที่ตาดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ขอบตาจะดำอยู่แล้วนะคะค่ะเพื่อนๆหน้าก็จะเป็นฉ่ำวาวๆๆๆๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ใครที่แบบว่า หน้าเป็นรอยสิวหรือแบบเป็นรอยแผลเป็นจากการโดนความร้อนอะไรก็ลองซื้ออันนี้มาใช้ดูนะคะ ก็จะมาแต่งหน้ากันเลยนะคะ แบบว่าเพื่อเราจะออกไปข้างนอกพอดีนะคะ อืม ของแอนนะคะแอนจะทาเป็น โอเคค่ะเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็เหลือทรงผมนะคะ เดี๋ยวแอนจะก็ต้องไปทำผมก่อนแล้วก็จะออกไปข้างนอกนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะใสๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ เอ่ออย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้นะคะ วิซีตัวนี้ นะคะ วิซีของการ์นิเย่นะคะ โอเค หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ หรือใครอยากจะให้รีวิวครีมอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะ เอามาลองใช้แล้วก็มาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเด้อ โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย